ไม่ใช่เฉพาะดีไซน์ถามว่าอิสระยังไง ราคาเราเราไปดูที่อื่นเฟอร์นิเจอร์ตัวหนึ่งของเราเนี่ย สองหมื่นสามหมื่นแต่เมื่อคุณก้าวเข้ามาซื้อกับเราเนี่ยมันเริ่มต้นที่แค่แปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น ผมไลอันผู้บริหาร ซี อี โอ ของ Freeform นะครับ เพราะ Freeform คือเฟอร์นิเจอร์ที่มีการดีไซน์เป็นอิสระ ไม่ว่าการนั่งการดีไซน์การใช้ชีวิตที่อยู่กับเฟอร์นิเจอร์เนี้ยอิสระ ครับ จุดเด่นของ Freeform Furniture ผมว่ามันอยู่ที่ดีไซน์ด้วยแล้วก็การ การซื้อเราก็มีอิสระไม่ใช่เฉพาะดีไซน์ถามว่าอิสระยังไง ราคาเราเราไปดูที่อื่นเฟอร์นิเจอร์ตัวหนึ่งของเราเนี่ย สองหมื่นสามหมื่นแต่เมื่อคุณก้าวเข้ามาซื้อกับเราเนี่ยมันเริ่มต้นที่แค่แปดร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น คุณสามารถผ่อนจ่ายได้โดยไม่ต้องมีบัตรเครดิตไม่ต้องมีอะไรเลยแค่บัตรประชาชนใบเดียวคุณได้รับเฟอร์นิเจอร์ไปเลยครับ คุณได้สินค้าเราไปเนี่ย มันอยู่ทนและอยู่ยาวคุณจะไม่ผิดหวังเลยครับถ้าเลือกแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ Freeform นะครับ อยากให้ลูกค้าเปิดใจรับ Freeform ไปอยู่ในบ้านของทุกๆท่านครับ หนึ่งในใจลูกค้าครับ